ค่ะ
คุณมารีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมารีถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีเสียงเบาเสียงเธอนะเบาพูดกับเขาดังๆหน่อย
เหรอคะ สวัสดีค่ะคุณมารีคะได้ยินไหมคะ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ
<laughs> เชิญค่ะ ถามเรื่องอะไรคะ
ได้ยินอยู่หน้าจอนี่ค่ะ
ถามเรื่องอะไรคะ เชิญเลยค่ะ
อ๋อ อยากทราบว่าเราซื้อที่นี่นะคะ แล้วมีข้างบ้านเขามาซื้อที่ แล้วเขาขอไฟเราแบบว่าเขาขอว่าเอาสายไฟผ่านบ้านสายผ่านที่เราไปเข้าบ้านเขานี่ แล้วตอนนี้เรามีปัญหากันเราอยากจะไปแจ้งทางการไฟไฟฟ้าว่าเอาสายไฟนี่ให้เขาไปเดินลงหน้าบ้านเขาเลยได้ไหมคะ
ก็คือเขาเดินสายมากี่กี่กี่ช่วงวันแล้วคะ กี่ปีแล้วคะ กี่เดือนผ่านมานานหรือยังคะ ที่เขาพาดผ่านหน้าบ้านเรา
อ๋อตั้ง ตั้งแต่ปีปีห้าแปดค่ะ
อ๋อ แต่ตอนนี้พอมีปัญหากันเราก็อยากให้เขาเอาไปที่อื่นซะ ไม่อยากให้ผ่านบ้านเราแล้ว อย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้าเพราะว่าเขาเขาเขามีปัญหากับเราอะค่ะ แต่เราก็ปล่อยมาเรื่อยค่ะ
อืม ค่ะ พี่ถนอม
บ้านเขาอยู่ข้างหลังบ้านคุณเหรอ
เขาอยู่ข้างเคียงกันค่ะ
ข้างเคียงอยู่ริมถนนด้วยกันไหม
อยู่ตริมถนนด้วยกันค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ใช้เสาที่หน้าบ้านเขาอ่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันสิคะไม่เพราะว่าเสาใหญ่นี่มันอยู่ตรงหน้าบ้านหนูเลยค่ะแล้วตอนนี้เขาขอสายผ่านค่ะอ่าหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ขอแบบว่าผ่านบ้านเขา
สาย สายผ่านสายผ่านแล้วมันสายนั้นผ่านที่ดินคุณไหมอ่ะ
ผ่านค่ะ
อืมมันเป็นการใช้ไฟเขามีมิเตอร์เขาต่างหากไหม
เขามีมิเตอร์ของเขาต่างหากค่ะ
อ่าแค่เพียงลากสายผ่านที่ดินของเรา
อืม
ใช่ค่ะ
ได้ครับคุณไปแจ้งการไฟฟ้าเลยบอกว่าก็มาไม่ยินยอมที่จะให้บ้านเนี้ยเขาก็ต้องไปซื้อเสาเขาต่างหากขึ้นมาเสาหนึ่งไปปักในที่เขาเอง
ได้ใช่ไหมคะ
เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วครับเหนือกรรมสิทธิ์ที่ดินคุณมีกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่ดินของคุณคุณมีสิทธิ์ครับคุณแจ้งเขาก่อนครับแจ้งบ้านข้างเคียงนะให้เขาไปติดตั้งเสาใหม่
ค่ะ อ่า เพราะเคยบอกเขาแล้วเขาบอกก็ไปแจ้งไฟฟ้าเองเขาว่างี้อ่ะจ้ะ
บอกบอก อ่าคุณก็ไปแจ้งการไฟฟ้าไปบอกไม่อนุญาตให้ใช้แล้ว
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อืมนะครับเพื่อนบ้านกันแต่ว่าถ้าอารมณ์อร่วยกันได้ไม่เหลือบากกว่าแรงบางทีนะคนเราก็ต้อง
เพราะมันไม่เป็นไรเพราะว่าเราเอาลุ้มมารวยเขาแต่เขาจะไม่เอาลุ้มมารวยเราเลยค่ะบางทีเราปลูกต้นไม้ไว้อยู่ที่ใบไผ่นะคะไว้กลางที่เราปลิวไปบ้านเขาเขาก็ไปเปาะเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่ค่ะ
เออ ครับ อ๋อ
อ่าว่าลกลกบ้านเขาหนูก็เลยตัดปัญหาโค่นกอไผ่ทิ้งเลยค่ะอ่าโค่นกอไผ่ทิ้งแล้วปลูกต้นต้นอะไรอ่ะต้นฝักมะขามเทศไว้
ไม่ อืม อืม อืม
ที่เราเขาก็ว่าปลิวไปบ้านเขาหนูก็โค่นทิ้งเลยค่ะเออมันแบบว่าตัดปัญหาไปเลยค่ะเออแบบว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาค่ะอืม
อืม อืม อืมก็บอกว่าถ้างั้นก็เอาสายไฟกลับไปด้วยแล้วกันถ้างั้นนะเอาไปแจ้งการไฟฟ้าเลยพี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ